และช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกท่าน พบกับความสนุกสนาน ความบันเทิงในงานวิตามิน บี สิบสอง ฉลองโชค
ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ ดิฉันสาวแดงกระแตค่ะ
และดิฉันสาวแดงบุ๋มค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกท่านเข้าสู่งาน
วิตามิน บี สิบสอง ฉลองโชค งานสำหรับทุกท่านที่เลือกบำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง จากเครื่องดื่มคาราบาวแดงค่ะ
ไปพบกับศิลปินท่านแรกเลยค่ะ กับ
อลิส อาสยาม
ขอให้ ทุกถ้อยคำออกจากข้างในก็เพราะรักเธอ จนหมดใจ ขอให้เธอเชื่อในน้ำคำ เธอเพียงคนเดียวยังไม่มีใคร ไม่ที่ฮอกไอ้สัญญารับรอง พูดจริงๆเชื่อแน่นอนพี่บ่าวนี้แรงมาจากใจ ขอให้ฟ้าเป็นพยานทุกถ้อยคำบอกจากข้างใน ก็เพราะรักเธอ จนหมดใจ ขอให้เธอเชื่อในน้ำคำเธอเพียงคนเดียวยังไม่มีใคร ไม่กี่ฮอกให้สัญญารับรองพูดจริงๆเชื่อแน่นอน พี่บ่าวนี้แรงมาจากใจ ไม่ลอกก่อนครับแยกกันไป ตั้งนาน อยากขุดคุยไปเพื่อใครฉันเจ็บแค่ไหน บอกเธอที่เพียงเท่านี้ เอาว่าเอามันเจ็บแค่ตอน
หายใจ มันเจ็บแค่หลายหมื่นคอก็ตอบด้วยมันสายพัน ฟังจะมีชิน
โอ้มันเจ็บแค่ตอนหายใจเจ็บไปอีกนานหลายปีคงเจ็บไม่มากกว่านี้ ทุรนทุรายอีกนานมันเจ็บแค่ตอนหายใจ น่ารักมากเลยพยายามจะร้องให้ได้นะครับแอ อ่า มันเจ็บแค่ตอนหายใจเจ็บไปนานหลายปีคงเจ็บไม่มากกว่านี้ ทุรนทุรายอีกนาน ขอบคุณแม่นะครับ โอ้โหนี่ยังร้องเพลงได้อีกนานนะครับถ้าแฟนคลับผมตัวแค่นี้นะฮะกว่าเขาจะโตนี่ได้หลายปีเลยนะครับ ขอบคุณ
ครับไปโชว์ชุดน่ารักน่ารักจากจากน้องๆสาวบาวแดงในโชว์ชุด
บาวแดงมีคุณค่า
บาวแดงมี
วงดนตรีนี้มีตำนานบอกกล่าวเล่าขานถึงสังคมไทย ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเสมอต้นเสมอปลายรับใช้มวลชน แตกดอกออกผลเป็นบาวแดงเครื่องดื่มเพิ่มแรงบำรุงสมองแด่พ้องชน ก้าวมาไกลรับใช้ประชาชนเพื่อคนไทยทุกคนยืนหยัดด้วยภูมิปัญญา มาดื่มบาวแดงเธอมีคุณค่าทั้งโภชนา และต่อสังคม ผู้คนพากันชื่นชมนิยมรสชาติไปทุกชุมชน มีวิตามินบีสิบสองบำรุงสมองบำรุงเลือดเห็นผล มีสาวบาวแดงบำเพ็ญประโยชน์ให้ผู้คนพี่น้องประชาชนจึงรักคาราบาวแดงว่าแบรนด์นี้ดีบาวแดงดีดี แบรนด์นี้ดีบาวแดงดีดี
และก็อย่างที่เราได้เน้นย้ำกันตลอดทั้งงานเลยนะคะวันนี้พี่ๆท่านไหนที่ได้ซื้อดื่มเติมความสดชื่นกับเครื่องดื่มคาราบาวแดงนับได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพราะว่ารายได้จากการจำหน่ายเครื่องดื่มคาราบาวแดงทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเราจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนวัดวังว่าค่ะ
เอาละค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็จะทำการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนวัดวังว่าลูกหลานชาวจังหวัดระยองของเรานี่เองค่ะ
ในช่วงนี้เชิญคุณทัศนวรรณนะคะมอบทุนการศึกษาให้กับทางโรงเรียนวัดวังว่าเชิญค่ะ
เชิญถ่ายรูปร่วมกันเลยนะคะ ค่ะและทุนการศึกษาในวันนี้นะคะก็เป็นความใจดีของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยที่ได้ดื่มเติมความสดชื่นกับเครื่องดื่มคาราบาวแดงในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกันเลยค่ะกับโน้ตมายาชวนชื่นค่ะ
我们四川。
有一种绝活，寄生就好看，活脱脱一副面孔，热辣辣一时真惨，那就是舞台上的传奇，传奇中的变脸。看看看，进步风快如电，快如电，看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。说是不是那是不瞒，难者不会，会者不难。三十岁你远看近看，前看后看，紧看慢看左看右看上看下看，环看四看，硬是好耍又新鲜。脑壳一转，面孔说变就变，眼睛一眨，不过瞬息之间，反复淬炼，技巧不断发展，根深久远，老辈子代代相传。变脸，变脸，变脸，变变变变变变变脸变。变脸，变出我赤诚皇帝亲自来，变出我英雄豪杰气能现，变出个巴蜀儿女同心肝，变出个中华民族气象万千。也要变，万紫千红百花园。变变变变变变，看看看，进步风快如电，快如电，看看看看看看看，变变变，好潇洒，好浪漫。
บาวแดงแจกมอเตอร์ไซค์ปีสี่สู่กิจกรรมบาวแดงแจกมอเตอร์ไซค์แจกเพิ่มคันพิเศษเพื่อตอบแทนและมอบโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ร่วมลุ้นโชคกับเครื่องดื่มคาราบาวแดงทีมงานสาวบาวแดงจึงได้ตระเวนค้นหาตัวผู้โชคดีระดับอำเภอต่างๆจากการร่วมส่งฝาคาราบาวแดงชิงโชคตามร้านค้าที่ร่วมรายการเพื่อมาร่วมลุ้นมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy i สไตล์บาวแดงพร้อมกับเพื่อนสมาชิกบาวแดงบนเวทีในค่ำคืนนี้ณช่วงเวลาแห่งความระทึกใจร่วมลุ้นมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy i สไตล์บาวแดงในงานวิตามิน บี สิบสอง ฉลองโชคขอเชิญพ่อแม่พี่น้องสมาชิกเพื่อนบาวแดงพบกับตัวแทนผู้โชคดีได้ณบัดนี้
ตัวแทนท่านต่อไป ที่จะได้มาไขสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy i สไตล์คาราบาวแดง ได้แก่ตัวแทนหมายเลข หมายเลขเจ็ดค่ะ
หมายเลขเจ็ดคุณปรีดาชัยรัตน์นะคะจากอำเภอนิคมพัฒนาค่ะ
ปรีดาเลือกกุญแจหมายเลข
สองครับ
หมายเลขสองเชิญหยิบกุญแจเลยค่ะ
บาวแดงดี
มีวิตามิน บี สิบสอง บำรุงสมองครับ
เชิญประจำที่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ พร้อม บิดกุญแจค่ะ ติดไหมคะติดแล้วบีบแตรเลยค่ะบีบแตรเลยติดแล้วค่ะ
ค่ะช่วงนี้เชิญคุณสุรชัยนะคะมอบรถมอเตอร์ไซค์ให้กับคุณปรีดาค่ะ
เบาแดงแจกอีกแล้วเบาแดงแจกจริงเบาแดงแจกแล้วผู้โชคดีรับไปแล้ว
สกู๊ปใหญ่สไตล์เบาแดง
เอาละค่ะและช่วงนี้นะคะก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแกลงจังหวัดระยองทุกท่านร่วมเฉลิมฉลองกับการแจกโชคครั้งยิ่งใหญ่ของเครื่องดื่มคาราบาวแดงในงานวิตามิน บี สิบสอง ฉลองโชคเบาแดงแจกอีกแล้วเบาแดงแจกจริงเบาแดงแจกแล้วผู้โชคดีรับไปแล้ว
สกู๊ปใหญ่สไตล์เบาแดง งั้นไปพบกันเลยค่ะกับเสี่ยอาสยาม
ที่เธอทำมันจะมากไปไหม เธอร้อนรนจนกระวนกระวาย เรื่องแค่นี้ทำจะเป็นจะตายอ่ะ ไม่มีใครช่วยร้องเลย ก็แค่คนเขาไม่รักเธอแล้วเธอก็ยังจะอะไรกับเขา ถ้าจะเมา หน้ามืดตามัว โอ้น้องสาวขอพี่รักหรอกนะ ขอด่าให้เธอรู้สึกตัว ถ้ายังมัว เอาแต่ร้องไห้ช่วยด้วยก็แค่ผู้ชายมันทิ้งก็คนมันรักไม่จริง ให้มันทิ้งใจยื้อไว้ทำไมนะใครร้องได้บ้าง ก็แค่ผู้ชายมันทิ้งเดินหน้าแล้วเริ่มใหม่ จำไว้ เธอยังหายใจอยู่ ไม่ต้องงอไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องฟังไม่ต้องรับต้องรู้ ไม่ต้องคุยไม่ต้องมองต้องดูช่างหัวมัน อย่าไปสนคนไม่มีความหมายคงได้เจอคนที่ดีกว่านั้น อย่าไปแค่ ปล่อยปล่อยมันไป โอ้น้องสาวก็พี่รักหรอกนะขอด่าให้เธอรู้สึกตัวถ้ายังมัว เอาแต่ร้องไห้ช่วยด้วย
โอเคผู้ชายมันจริงก็คนมันรักไม่จริง
ให้มันทิ้งถ้าไม่โดนทิ้งร้องไม่ได้ขนาดนี้นะคะ ก็แค่ผู้ชายมันทิ้งเดินหน้าแล้วเริ่มใหม่ จำไว้ เธอยังหายใจอยู่